สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเอย่านะคะ
ครับ อ่า
วันนี้เอย่าจะมาแสดงหนังเดินติวค่ะ
อะไรนะเรื่องอะไรนะ
เดินติวค่ะ
เรื่องอะไรนะ
เละ
Real Steel
เดิน เดินติว
Real Steel
ริวติวค่ะ
ทำไมทำไมถึงอยากแสดงเรื่องนี้
เพราะว่าหนูชอบค่ะ
ชอบอะไร
ชอบแสดงหนังค่ะ
ชอบแสดงหนังแล้วทำไมต้องเป็นเรื่องนี้เรื่องอื่นก็ได้
หนูชอบแสดงหนังเพราะว่าหนูพอหนูไปดูหนังมาแล้วก็หนูก็สนุกค่ะ
อันนี้คือเขาไม่พูดติดขัดเลยนะ
สนุกค่ะ
ไม่ไม่พูดซ้ำไม่อะไรแค่แค่ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยพอเขาพูดไปแล้วประมาณสักสามนาทีเขาก็จะเริ่มพูดแทรกมาในเรื่องเดิมแค่นั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมว่าระยะยาวเนี่ยอาจจะอาจจะพูดแบบไปไกลอาจจะแล้วถ้าจับจังหวะได้ก็คงพูดได้ปกติเลย
อ่าฮะอ่าฮะมี
ใช่
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าพัฒนาตรงนี้คือดีขึ้นมาก
ใช่ใช่ไอ้คำไอ้คำว่าพูดซ้ำนี่
วันนี้หนูจะให้แม็กมาแสดงหนังด้วยนะคะ
เหมือนเขาพูดว่าเนี่ยว่าเออหนูอยากกินเป๊ปซี่
อ่าครับ
อ่าบอกได้ได้เดี๋ยวป้าไปซื้อเดี๋ยวพอมาเดี๋ยวหนูอยากกินเป๊ปซี่
อ๋อ
อ่าคือนี่คือเรียกซ้ำสำหรับผมคือซ้ำอะเดี๋ยวซ้ำแล้วก็บอกแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวก่อนสิเออก็จะซ้ำซากย้ำ
อ่า ย้ำไปอยู่อย่างนั้นแต่คือตอนนี้คือทิ้งช่วงนานขึ้นไปพูดเรื่องอื่นได้มาเรื่องเยอะขึ้นแล้วก็ค่อยเอาเรื่องทั้งหมดนั้นอะกลับมาพูดอีกทีหนึ่ง
ใช่ อ่าฮะ ใช่ ใช่ใช่อ่าฮะ
<laughs> ใช่ก่อนพูดอีกทีแต่ว่าเป็นประโยคที่ยาวมากขึ้นมากๆไม่ไม่ซ้ำแบบ
เออเออ
วันนี้
ซ้ำซากแบบเรื่อยๆตลอด
ครับ อ่าฮะ
อ่าอันนี้ก็คือ
วันนี้เอย่าจะมาแสดงหนังเดินติวนะคะ
อ่าแบบนี้ก็จะขึ้นมาแบบเรื่องแสดง
อืม
แล้วก็มีแม็กแม็กเข้าแสดงกับ
หนัง อ้าวแม็กแม็กคือใคร
อืม
คือผู้ชายคนหล่อค่ะ
เป็นพระเอก
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วหนูอยากแสดงกับเขา
อืม
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าหนูหนูอยากแสดงกับเขาหนูต้องพูดภาษาอังกฤษนะ
อืม
ค่ะ
พูดได้พูดได้ไหม
ได้ ได้
เอาเอาพูดเอาประโยคนึงหนูชื่ออะไร
หนูชื่อว่าเอย่าค่ะ
ภาษาอังกฤษสิ
My name is เอย่าค่ะ แล้วแม็กโทรมายัง
ยังไม่โทรมายังลุงแม็กจะไม่โทรมาไม่ใช่ไม่ใช่ลุงแม็ก
อื ม
My name is เอย่า
โอ้แล้วอายุล่ะ
อายุสิบเจ็ดขวบค่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่สิบเจ็ดขวบแน่นอน <laughs> หนูอายุกี่ขวบครับ
สิบอะไร
สิบ
สิบอะไร
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดขวบค่ะ
สิบเอ็ดขวบสิบเอ็ดขวบมีเลขหนึ่งสองอันอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วสิบเอ็ดขวบภาษาอังกฤษสมมุติว่าพี่พี่เป็นแม็กอ่ะสมมุติว่าแม็กถาม
อืม
เอย่าเอย่าอายุกี่ขวบ How old are you
How are you?
อืมเขาถามหนูว่าอายุอายุกี่ขวบ
How are you? I mean is it years old.
Year old
อีเลเว่น
Eleven. My name is years old. Eleven.
อืม
<laughs> eleven year old
Eleven year old.
เออก็คือรู้
อืม อืม
ว่าใช้ศัพท์คำไหนเลือกขับเลือกศัพท์มาใช้ได้ถูกแต่ว่า
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ได้เรียน
เรียงตำแหน่งไม่ถูกอ่าไม่ได้เรียง
อ่าไม่ได้ เรียน
My name is years old.
<laughs> แล้วหลังจากใช้กัญชา
หลังหลังจากใช้ไม่ได้คือการเปลี่ยนแปลงที่ที่เห็นชัดๆเลยแล้วก็เรื่องแรกเลยคือเรื่องการพูดซ้ำน้อยลงนะฮะแล้วก็สองสุขภาพคือเรื่องเอ่อภูมิแพ้แทบจะคือหายไปเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เอาอย่างนี้เอาเรื่องพูดซ้ำน้อยลงก่อน
อืมอ่า
จะเห็นว่าคุณย่าเนี่ยพูดรู้เรื่องพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคได้เลย
อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าประมาณคุยในเรื่องนั้นประมาณห้าทีเนี่ยเราเราแนะนำตัวคุยไปเรื่องบทหนังใช่ไหมพอเราคุยไปเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
น้องก็จะเอาเรื่องพวกนั้นเนี่ยกลับมาพูดอีกทีหนึ่งแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยก็คือสมมติว่า
อืม อืม
สมมติหน่อยว่าพูดซ้ำนี่คือยังไง
พูดซ้ำก็อย่างว่าเอออย่างว่า ป๊าป๊าวันวันเสาร์นี่ไปดูหนังไหม
อ่า
เออบอกได้เดี๋ยวให้วันเสาร์ก่อนนะเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งก็มาจะพูดอีกแล้วป๊าป๊าเดี๋ยวไปดูหนังนะ
อ๋อ
วันเสาร์ไปดูหนังไหม
อ๋ออันนี้คือ
วันเสาร์ไปดูอ่าคือซ้ำจะจะย้ำย้ำที่สิ่งที่เขาต้องการอ่าย้ำย้ำ
อันนี้คือซ้ำแต่ว่า อ่าแต่ว่าอันนี้คือพูดทั้งหมดแล้ว
อ้าวอันปัน
อ่า
อ้าวกลับมาแล้วเหรอไปไหนมา
แล้วก็ สักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาพูดใหม่คือดีขึ้นเลย
ใช่ใช่
ใช่ดีขึ้นจากแต่ก่อน
อ๋อ
ดีดีขึ้น
อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นน้องปุญญาพูดซ้ำแบบนั้นนะ
ไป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 รีวิว
อ่าฮะ
แค่ว่าเอาทั้งประโยคเนี่ยกลับมาพูดใหม่ในเรื่อง
ดิไปดูข้างนอกไปรีวิว เฮ้ย
เออ
เออ
คุณลุง
อ่านั่นแหละ
ซึ่งซึ่งไม่ถือว่าพูดซ้ำแล้วกันแต่ถือว่าพูดไม่ถูกจังหวะแล้ว
อ่า
ไปดูโทรศัพท์
กัน
ครับครับ
เลย
เออ
อัน
เออ
ดูโทรศัพท์
แล้วก็
อืม
เอ่อเรื่องภูมิแพ้ก็อาการดีขึ้นก็คือ
อืม
จะว่าหายไปเลยก็ว่าได้แทบไม่เป็น
ทำไมสั่นอะ
ไม่แต่ก่อนภูมิแพ้นี่เป็นยังไงไอ
ก็ คันจมูกขยี้จมูกจามมีน้ำมูกใสๆผื่นไม่ออกครับแต่คันตาขยี้ตา
มีมีผื่นไหมมีผื่นไม่ผื่นผื่น คันตา
คือขยี้ตาน้ำมูกจาม
ก็คือเป็นตลอด
เป็นตลอดใช่
แล้วหลังจากใช้นี่คือ ไม่ไม่ไม่เห็นแล้ว
แทบไม่เป็นเลย
คืออันนี้คือชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย <laughs> ชัดเจนเลย
ปกตินี่คือน้องเนี่ยเป็นมาตั้งแต่อายุเนี่ยถึงเก้าขวบเนี่ยเป็นมาตลอด
ได้ได้ได้
เป็นมาตลอดใช่
อ๋อได้สิ
พอพอใช้นี่คือหาย
หายเลยก็ว่าได้หายเลย
โอ้อันนี้คืออ่าแล้วก็ต่อไปเลยเรื่องต่อไปเลยอันนี้ภูมิแพ้คือเราเราจะเห็นได้ได้จากน้องเนี่ยคือ
อืม เอ่อ
มีมี
ผิวพรรณที่สวยมากนะ
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้ว
แล้วก็หน้าหน้าไม่มีแบบผื่นไม่มีอะไรไม่มีปกติเลย
ใช่ แล้ว แล้วก็คืออารมณ์เมื่อก่อนเนี่ย <coughs> ยังมีอารมณ์รุนแรงอยู่บ้างก้าวร้าวอยู่บ้าง
ฮะอันนี้ที่เห็นน้องปุญญาเป็นอย่างนี้นี่คือก้าวร้าวเหรอเนี่ย
อ๋อ
นี่นี่ไม่ก้าวร้าวฮะอันนี้คือใช้แล้ว
ไม่ปกติน้องปุญญาก้าวร้าว
ก้าวร้าว
พี่
ก้าวร้าวไม่คืออาจจะ
ไม่ไม่คือผมไม่คิดเลยนะว่าน้องดูจะดูก้าวร้าวอ่ะ
ค่ะ
ไม่ก้าวร้าวเนี่ยคือบางทีเล่นกับน้องเนี่ยคือแกล้งน้อง
อ่า
อ่าทำร้ายน้อง
อืม
เออมันไม่พอใจอย่างเงี้ย
แล้วคือเล่นแรงหรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
ก็คือทำร้ายเลย
ทำร้ายเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วผลักน้องเงี้ยไม่พอใจพอดีน้องเขาไม่รู้ไงว่าน้องยังเด็กอยู่
แต่ตอนนี้
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
อ่าครับ
นะฮะ
ไปไหนมา
อืมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
วันนี้ผิว
อาการก้าวร้าวไม่ก็
ไม่เห็นตั้งตั้งตั้งแต่ใช้มาเนี่ยไม่เห็นเลยเหรอครับหรือว่ามีบ้าง
แรกๆยังมีบ้างครับแต่ว่าพอใช้มาเนี่ยสามเดือนแล้วเนี่ยหลังๆไม่ไม่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก้าวร้าวไม่
ก็น่าจะเป็นสรรพคุณหนึ่งของกัญชาแหละ
อ๋อ อันปัน อันปันบอกป้าว่าอยากกินโอวัลติน
อ่าฮะเออ
ที่ที่พอดูดปุ๊บก็รู้รู้เลยว่าจะไม่ทะเลาะกับใครแน่นอน
สิ
อ่าฮะน่ามันน่าจะประมาณนั้นมันก็ไม่ได้
อันนี้คือเห็นได้ชัดเจนนะอันนี้เห็นได้ชัดเจน
ใช่ครับอือฮึแล้วก็
อันปัน
เนี่ย
อันปันลองไปดูหมาโบโบอีกทีสิว่าไม่ขึ้น
จะเห็นได้เดี๋ยวฟังนะคุณ
อืม
รถเหรอ
เดี๋ยวเห็นน้องพูดเอง
อาการ
ไปดูอีกที
สามก็เรื่องดื้อรั้นเพราะเมื่อก่อนนี่ดื้อรั้นมาก
ดื้อรั้น เมื่อก่อนน้องคุณย่าดื้อไหมครับดื้อไหม
ไม่ดื้อค่ะ
เมื่อ
อ้าวแต่ก่อนไม่ดื้อ
<laughs> เมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนดื้อไหม
แต่ก่อนดื้อไหม
แต่ก่อน
พูดอะไรพูดอะไรพูดพ่อพูดอะไรปุ๊บเนี่ยหนูฟังเขาไหม
ฟังค่ะ
ฟังน้องคุณย่าไม่ดื้อ
อืม อืม
สองตัวเลยอะ
อ่าดื้อ
อันปันอย่า
แล้วดื้อครับ
แต่ก่อน
อย่าเพิ่งกวน
บอกว่าเนี่ยบอกบอกให้ใส่กางเกงเนี่ยไม่ไม่ใส่
อันปันอย่าเพิ่งกวน
อืม
อ่าแล้ว บอกให้ใส่รองเท้าคู่นี้ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่นี่คือรั้นด้วยไหมทำหน้าตา
ร้านคือถ้าเราบอกยังไงมันไม่ทำอ่ะ
คือ
เออ
ทำหน้าตาโมโหด้วยรั้นด้วย
ใช่
กรีดไหมครับ
กรีดไม่เคย
อ๋อ
เออได้แค่รั้นคือประมาณถ้าบอกซ้ายมันก็จะไปขวาบอกใช่ก็ไม่ใช่บอกไม่ใช่บอกว่าใช่อ่าอย่างนี้กันเนี่ย
รั้น อ่า เออ แล้วหลังจากใช้
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ พูดรู้เรื่อง แล้วก็ไม่ค่อยดื้อรั้น
อันนี้คือหลังเห็นเนี่ยตั้งแต่เข้ามาคุยกับพ่อเนี่ยก็คือยังไม่มีอะไรที่ไม่ไม่ฟังคำ
อืม
ค่ะ
สั่งเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
พูดอะไรก็ทำเนี่ยให้ให้แนะนำตัวให้อะไรทำหมด
ฟังหมด อืม เมื่อก่อนเรียกไม่หันเรียกให้มาก็เฉยเดี๋ยวนี้ก็เรียกให้มาก็เรียกก็มา
อืม
เออก็ฟังคำสั่ง
หัน
เออไม่ดื้อรั้นก็น้อยลงแทบแทบไม่มี
ไม่มีแทบไม่มีเลยใช่ครับเพราะว่าเห็นน้องเป็นแบบเรียบร้อย
ใช่ อืม เออ
แล้วแล้วมีอีกเรื่องข้อที่สี่ มีภูมิแพ้มีภูมิแพ้แล้วใช่ไหมมี
อ่าเรื่องเรื่องพูดซ้ำ
อันปันอย่าเพิ่งกวนพี่ไปไปไป
พูดซ้ำ
แล้วก็เรื่องการดื้อรั้น
อย่ากวน
ดื้อรั้นแล้วก็มีมีไหม
อันปันไปดูโทรศัพท์ไป
ที่เห็นชัดๆเลย
เริ่มจะช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นช่วยเหลือตัวเองหมายถึงว่า เออเมื่อก่อนล้างชาล้างจานไม่ได้
ไม่ไม่ทำเลย
ไม่โอ้ไม่ทำเลย
เอาเห็นพ่อแม่ทำนี่ปกติเด็กจะจะจะ
ก็ ใช่พอแม่พอแม่สอนเขารับรู้ที่อยากจะเรียนแล้วก็
อ่า
ล้างจานเองได้เออล้างได้
อืม อ่ะ ถ้าหนูแสดงเรื่อง
อืม
Real Steel เนี่ย
อืม
ค่ะ
หนูจะต้อง รับบทเนี่ยรับบทเป็นคนใน
อืม
Real Steel เนี่ยหนูต้องล้างจานนะ
ค่ะ
อืม
หนูต้องซื้อของด้วยนะหนูต้องเล่นหลายๆ
ค่ะ
อืม
acting นะหนูทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้แต่ถ้าหนูจะแต่ถ้าหนูจะให้พี่แสดงถ่ายถ่ายหนังเรื่องนี้เนี่ยหนูต้องฝึกเยอะๆนะ
ค่ะ
ต้องช่วยแม่ล้างจานบ่อย
อืม
หนูขอเอาเป็นดังจังกันค่ะพี่
อืม
ๆล้างจาน
แล้วก็พับที่นอน
ล้างจานทำได้ไหมลูก
พับที่นอน
ได้
ก่อนกินเนี่ยไม่ต้องหวังอะไม่ไม่ไม่
กรองน้ำพับที่นอนล้างจานเขาทำได้
อ่าทำได้ทำได้แต่ต้องบอกให้ทำนะฮะแต่ว่าเขาเขายังมีความขี้เกียจในตัวอยู่
อ่า อืม
แต่เมื่อก่อนนี่คือทำไม่ได้เลยพับไม่เรียบร้อยไม่อะไรเลย
ไม่ทำเลย
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนี่ยผมแบบแม่บอกว่า
ใช่
ไอ้ย่าตื่นมาเนี่ยพับผ้าห่มนะ
อืม
พับอย่างเงี้ยไม่เท่ากัน
อ่า
ผ้าห่มไม่เท่ากัน
อ่า
เขาแบบหมุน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 แล้วก็วางเงี้ยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
พี่คะ
พับพับแบบตรงๆลูก
ถ่ายถ่ายแสดงหนังเรื่อง
อืม
อ่า
นี้
ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายแสดงหนังเรื่องเดินติวสามคนค่ะ
สามคน
ค่ะค่ะ นักแสดงสามคนนะคะ
คือ
อ่าเห็นไหมอันนี้อันนี้คืออาการที่น้องเขาจะเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยกลับมาพูดซ้ำ
ฟัง คุยเลยอ่าฮะ
อ่ามาพูดซ้ำแล้วก็จะไม่รู้จังหวะ
เออ ใช่ไม่รู้จังหวะที่จะคุยเขาไปไหนแล้วก็ยังเออ
เขาไปคุยกันไหนเลย เดี๋ยว
ว่าอาจจะ
เดี๋ยวนี้ให้ให้
แต่สรุปรวมแล้วชัดๆก็คือฟังคำสั่งมากขึ้นฟังและไปประมวลผลแล้วก็พยายามจะ คือทำตามที่พ่อแม่สอนนั่นแหละคำสั่งเขาฟังคำสั่งดีขึ้น
อ่า อ่า ก็คือเหมือนเหมือนเขาจะเริ่มมีความสนใจอะไรตรงนั้น
ดี ใช่ใช่
แล้วแล้วเขาก็อยากจะทำ
อ่า
เพราะแต่ก่อนเนี่ย
เรียกยังไม่หันเลยเมื่อก่อน
แต่ก่อนเด็กที่เป็นแบบนี้เขาจะแบบไม่ค่อยสนใจเลยเลยแต่ถ้าพอเริ่มใช้เนี่ยเริ่มมีความสนใจเริ่มอยากที่แม่ทำอะไรอยากทำด้วย
อืม ใช่ใช่ อืม อืม
โอเค
อืมอ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พับผ้าห่มนี่แบบเท่ากันแหละ
อ่า
อืม
เท่าเท่ากันเลยแบบ
ด้านทับทบด้านแบบสี่เหลี่ยม
เออใช่
แล้วพับทุกทุกทุกวันไหมครับ
สี่เหลี่ยม
ไม่ไม่ไม่ได้ทุกวันคือถ้าแม่คือแม่แม่เขาต้องบอกให้พับสอน
ไม่ค่ะ
อ่า
สอนแล้วทำตามเหมือนอยากจะเรียนรู้อะ
อ่า
แต่เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะ
นี่แสดงหนังเนี่ยเวลาเขาลุกจากเตียงมาเขาพับเขาเตียงเขาเรียบร้อย
อืม อืม อืม
ต้อง
อืม
นะเขาพับ
เรียบร้อยนะ
เขาพับผ้าห่มทุกครั้งนะเตียงอ่ะ
อืม
ฉะนั้นหนูต้องฝึกไว้นะ
อืม
อืม
เพื่อที่แสดงหนัง
อืม
โอเคไหมครับ
ค่ะ
เริ่มจากเริ่มจากพับผ้าห่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นน่ะตอนนั้นตอนนั้นแม่หนูบอกว่าให้พับผ้าห่มหนูก็พับค่ะ
น้องหัวหัวเดียวแค่นี้
อ่า
แล้วหนูก็ล้างจาน
แล้วก็ล้างจานด้วย
ก่อนน้ำ
อืม
เกาะน้ำด้วยค่ะพี่
ด้วย
อืมอันนี้คือเขาเริ่มอันนี้คือเขาเขาคุยเรื่องใหม่แล้วนะนี่ไม่ใช่หนังละ
เออ เออ ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกวาดบ้าน
อ่า
แล้วก็มีบอกบอกให้ฝาดก็ฝาด
กวาดบ้านมาทำได้
อ่า
อ่าโอเค
บอกให้ฝาดก็ฝาดคือไม่ล้างนะเมื่อก่อนบอกให้ฝาดเนี้ย ใช่
ไม่
เริ่มจากแสดงหนัง
<laughs>
เย้ดี
ไม่มีแสดงหนังก็เย้เออดีใจ
เออ
เรื่องเรื่องการพูดนี่ผมคิดว่ายังไงก็หายเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่น้องเป็นอย่างนี้
อืม
ก็
ก็คือแสดงหนังก็
ไม่ค่อยมีเพื่อนคุยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
มีตัวร้ายอะค่ะเป็นปีศาจตัวร้ายนะ
ก็เลยจะคุยไม่ค่อยเก่ง
เออ
อืม
อืม
มีเป็นปีศาจนะคะตัวอะไรเหมือนเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า
เหมือนเหมือน
แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่คอปเตอร์
เหมือน เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะค่ะ
อ่า
อืม
สนังก็คือมีมีตัวร้ายคนหนึ่งนะคะก็ซ่อนในกระจกแล้ว
อ้าว
อืม
แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ก็
ลายมนต์
ก็ ไล่ไล่มนต์พยายามแล้วแล้วปีศาจบอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แกต้องตาย
อืม
อ้าว
อืม
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ เอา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 ทอนอะไปให้ปีศาจเขา
อ่า
แล้วปีศาจบอกว่า แล้วปีศาจก็เสกไฟไม่ให้เฮลิคอปเตอร์ไป
อืม
แล้วเฮลิคอปเตอร์พอพอหลังจากนั้นนะคะปีศาจก็มันก็เข้าร่างให้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็ตายแล้วก็ฟื้นคืนชี
แฮร์รี่พอตเตอร์ลูก
แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่นี่ก็คือพูดพูดรู้เรื่องเป็นประโยคยาวๆ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นนะ
ไม่มีติดขัดเลย
แม่
คะ
หนูชอบหนู
นะ
หนูก็แสดงหนังกับดึงติวกับแม่
ก็หนูก็แสดงด้วยกันทั้งสองคนไงพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวเขียนบทกันแล้วใช่ไหม
แต่จะ แต่ว่าจะทาเลยอารมณ์ก้าวร้าวนี่ แทบเป็นศูนย์เลยเดี๋ยวที่พี่ที่เห็นครับ
ใช่เพราะว่าเด็กที่ผมไปเจอเจออะ
อืม
เรื่องถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะชอบดิ้นแรง
ใช่
ทุบแรง
อ่าใช่ใช่แรง
อืม
อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
แล้วก็
นี่ไม่มี
ไม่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 แรง
ตั้งแต่กินมาเนี่ยโอ้
ใครเป็นใครเป็นแมวอ่ะ
เดือนแรกๆจะมีบ้างเดือนสองเดือนสามเนี่ยผมไม่ได้ดูเวลาเวลานะ เข้าเดือนสองเดือนสามก็มันจะหายไปเลยอารมณ์ก้าวร้าว
รู้รู้สึกว่าเขามีมีแรงขึ้นนะคะแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเหมือน
อืม
เหมือนกล้ามเนื้อเขามันไม่ค่อยมีแรง
อ่า
แม่เวลาเล่นกับเขาลูกบอลโยนโยนไปโยนมาอย่างเงี้ยเขาเขาโยนอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยมีแรงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้บอกมามาเมื่อยตรงนี้นวดให้หน่อยเขามีแรงมากขึ้น
อืม
เออเวลาดึงอะไรเงี้ยแบบตีอะไรเงี้ยมันมีแรงมากขึ้นนะรู้สึกว่าแบบเออ
ขับขับขี่จักรยานอะไรได้ไหมครับ
ขี่เป็นครับ
ได้ปิวเลยตัว
ขี่เป็น
เอ่อพิวเลยชอบขี่
ปิวเลย
เออ
จักรยานนะ
เออขี่ได้สบายแล้ว
หนูดีใจค่ะ
แล้วรถมาอะไรมาก็หลบข้างทาง
อืม
เออสังเกตอยู่
พี่ขาจัดงานแต่งงานแบบไหนคะ
อ่า เอาตอนไหนแล้วเนี่ยอันนี้จะตอนจัดงานแต่งงาน
โอ้แต่พูดได้ก่อนภาษาอังกฤษพูดให้แม่รู้เรื่องก่อน
จัดงานแต่งงานตอนตอนตอนที่เรามีความสุขกันแล้วก็จัดงานแต่งงานแบบแบบ
อืม
ใช่ก่อนเวลาจัดงานแต่งงานเนี่ยเขาต้องกล่าวเขาต้องกล่าวคำอวยพรภาษาอังกฤษนะ
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นหนูต้อง
อืม
รู้ก่อนว่าตกหนูต้องพูดประโยคอะไรเป็นภาษาอังกฤษ
ต้องเขียนให้ได้ก่อน
ต้องเขียนให้ได้ก่อนเขียนได้บท
จำให้จำจำให้ได้ก่อนว่ามันตัวอะไรมั่ง
ใช่ต้องเขียนบทก่อน โอเคไหมเดี๋ยวกลับบ้านไปติวเลยกลับบ้านไปเรียนเลย
อืม อืม
หนูเขียนบทในหนังกระดาษก็ได้
ใช่เดี๋ยวเอาบทมาให้พี่ดูเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะเพราะพี่อ่านแต่ภาษาอังกฤษ โอเคไหมครับโอเคไหมครับ
เอาเอากระดาษไปให้พี่ดูดีกว่ากระบทอะบทบทบท
<laughs>
เอาหนึ่งแผ่นละกัน
อืม
ได้ได้ได้อ่านทำให้ได้ก่อน
อ่าอันหนึ่งแผ่นได้หนึ่ง ทำให้ได้ก่อนนะ ได้ปุ๊บเดี๋ยวพี่ถ่ายหนังให้เลย
โอเคไหมตกลงนะ
ตกลงโอเคแต่ทำมือโอเคสิเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง
ตกลงนะ โอเค
ถ่ายตอนนี้เลย
เนี่ยไปถึงบ้านน่ะหนูท่อง
อ่าเอาถ่ายเลยอ่ะ
phonics เลยนะ
อ่า
phonics แล้วก็ผสมคำเลยนะ
อืม
โอเคไหม
อืม รู้ไหมว่า Post-it คืออะไร
ฮะ
Post-it คืออะไร
พอดอิด
อืม
พอนิด
Post-it
phonics
เพราะอิดเกี่ยวคือเลข
คืออะไร ไม่ใช่
ไม่ใช่
Post-it คือกระดาษที่แปะตรงกำแพง
เพราะอิดเป็นกระดาษกระโปง
เออโพสนั่นโพสโพสอีสเออ
Post-it
กระดาษปกกำแพง
เออ
ที่ที่หม่าม้าบอกไอ้ภาษาอังกฤษอะ phonics อะค่ะ
อืม
ท่องเอ่อ A B C D อะท่องแล้วก็ผสมกันมันมันจะง่ายกว่า
หมังเตา
มันจะง่าย
อืม
แบบ
เหรอ
S S คือผสมกันนะสี่ cat bed อย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่า
เออ สายเหยียบให้พี่หนุ่มนะ
อ่า อ๋อ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ
แต่เราที่หน่วยไปคุยเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องเรียน
อ่ะฮะเออจ้ะ
อืมโอเคนะโอเคนะหม่ามาสอนนี่
วัน
อย่างเงี้ย
จ้ะ
มาถามเรื่องสุดท้าย
ฮะ
เรื่องเรื่องการเรียนครับการเรียนปกติตอนเนี้ยตอนนี้น้องคุณย่าเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนปกติไหม
อ่ะฮะ อืม พอ
ค่ะค่ะ
โรงเรียนปกติฮะโรงเรียนปกติเลย
ปกตินี่คือเรียนแบบเด็กประถมทั่วไป
ใช่ครับเรียนโรงเรียนปกติโรงเรียนเด็กประถมทั่วไปใช่ครับใช่ใช่
นะนะแล้วใช่ไหม
แล้วก็
อ่า
น้องเขาเรียนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หลังท้ายครับ
หลังท้าย
หลังท้ายก็จะเช้าเขาถ้าสอนเนี่ยคือต้องคนอื่นสักครั้งสองครั้งนี่ก็ต้องต้องซ้ำเป็นสิบครั้ง
ตอนนี้น้องน้องอยู่ปอะไรครับ
ปห้าค่ะ
ปห้าครับ
ก่อนก่อนที่จะใช้อ่ากัญชาเนี่ย
อืม อืม
เรียนเป็นไง
มัน
ก็ไม่ไม่สนใจเรียนไม่อยาก
ตอนตอนตอนนี้คือเรียนดีไหม
ดีขึ้น
ก็
ดีดีดีขึ้นมาจากการใช้กัญชาไหม
ใช่ดีขึ้นมาจากการใช้
ค่ะ ดี
คือดีขึ้นเนี่ยก็คือให้ความร่วมมือในการเรียนมากขึ้น
ดีขึ้น
อ๋อ
ดื้อรั้นไม่แล้วเช้าตื่นมาเนี่ยเมื่อก่อนโหปลุกนี่แทบจะต้องขุดกันอะ
แต่ก่อนนี่
อืม
แต่นี่คือเรียกก็คำสองคำเนี้ยก็ก็ลุกแล้ว
ไปไปโรงเรียนยากไหมครับเขาเขาชอบไหม
ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ไปแล้วก็แล้ว
ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าถามว่าชอบไหมก็ไม่ไม่ได้ชอบมากนะฮะเออไม่
ไม่ถึงว่าชอบมาก คือ ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแบบเด็กคนอื่นก็ร้องห่มร้องไห้แบบไม่ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
อ่า
ไหมคะอันนี้แบบ
อืม
แต่งตัวให้แล้วแล้วก็แล้วไป
อ่า
ไปก็ไป
อืม
หนูต้องหนูต้องเรียนตั้งใจเรียนนะหนูต้องเข้าโรงเรียนบ่อยๆนะ เพราะว่าหนูจะต้องเขียนภาษาอังกฤษให้ได้เพื่อไปคุยกับแม็ก
อืม
เขียนเขียนบกอะคะ
ใช่เขียนบท
หนูฝาก
ไม่ใช่เรียนรู้ภาษาภาษาภาษาอังกฤษให้ได้เลยแบบ
ใช่
อืม
สะกดยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
บทเหรอคะ
เราจะได้ไปคุยกับ
ใช่เป็นบทต้องเขียนบท
อืม
หนูหนูหนูช่วยให้ให้อันปันเขียนแล้วก็หนูเอามาให้พี่
อืม
อ่าเนี่ยพี่น้องช่วยกันเขียนภาษา
อืม
หนูหนูเอาหนูเอากระดาษมาให้พี่นะ
อังกฤษ
อืม
ครับโอเคนะ
อืม
เอากระดาษให้ปัดด้วย
ไปป่านด้วย
อ่าได้ได้
เอากระดาษมาให้พี่ด้วยกัน
อืม
<laughs> ใช่
ได้ได้
อืม
ทั้งสองคนเลย
เดี๋ยววันเสาร์หนูมา
อ่าแล้วแล้วตอนนี้คือเขาเรียนดีขึ้นใช่ไหม
เอากระดาษมาให้พี่
เออ เรียน
เอากระดาษมาให้พี่เนี่ย
คือให้ความร่วมมือดีขึ้นนะแล้วก็
หรือ แต่ว่า
ใช้สมาธินานขึ้น
ใช้สมาธิในการเรียนดีขึ้น
แต่แต่ก่อนคุณครูให้เขียนอะไรบางทีเขาไม่สนใจเนี่ยเขาเขาไม่อยากเขียนเนี่ยไม่ไม่เขียนเลยไม่ความร่วมมือเลย
อืม อืม อืม
ไม่
อืม
นั่งร้องไห้คุณครูตีก็ตีไปนั่ง
เอาเลย
อืมอืม
ร้องไห้เขาไม่ทำ เดี๋ยวนี้ทำ
หลังจากใช้
ครับ ใช่หลัง
เดี๋ยว
ใช่หลังจากใช้แล้วเขาทำ
จากใช้ นี่พูดที่พูดนี่คือหลังจากใช้หมดเลย
หลังจากใช้หมดเลย
อ๋อ
อ่า
เขาเขาทำเขาพยายาม
อืม อืม
คุณครูบอกให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาสะกดคำไม่ได้เวลาคุณครูพูดแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
มีตัวอะไรมาอ่ะเขาก็เขียนตามอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามแบบว่ามีสมาธิมากขึ้น
อืม แต่ว่าคะแนนเรื่องเรื่องการสอบก็เอ้ยยังยังไม่เห็นผลดิเพราะว่าเพิ่งสามเดือนใช่ไหมครับ
ใช่
แต่แต่ว่าเทอมปกติเนี่ยเขาเขาเขาสอบได้เท่าไหร่นะพี่
ไม่ คือ
เอ้ยป้าระวัง
เธอปกติเนี่ยห้าร้อยคะแนนก็ได้สี่สิบแปดสิบเก้าครูช่วยอ่ะคือแล้วก็ไปสอบซ่อมให้มัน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 
อืม เออ ให้มันผ่านข้ามเส้น
ใช่แต่ครั้งนี้ครั้งที่แล้วออนไลน์
อ่า
คือเรียนอยู่บ้านตลอดเลย
อ่า
ก็ช่วยกันบ้างอะไรกันบ้างก็ได้หกสิบเจ็ดหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ได้ดูแมวก็เคย
อืม
แล้วเนี่ยเทอมนี้ต้องดูเนี่ยเต็มเต็มเลยเพราะกินมาแล้ว
อันนี้อันนี้คือใช้มาเท่าไหร่นะกี่เดือน
เนี่ยสามเดือน
สามเดือน
สามนี่แค่สามเดือน
หนูมี
อ่า
ตอนนี้หนูมีความ
สามเดือน
เริ่มเริ่มกินวันที่ห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำไว้เลยเพราะ
สุขมากเลยนะคะมีความสุข ที่หนูได้แสดงหนังเรือนติวค่ะ
ปกติปกตินี่ท่องสุขุนนะคะเขา
จำนะ อืม
ท่อง
อืม
ท่องได้แต่เขาลืมมั่งอะไรมั่ง
หนู
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้เขาท่องหนึ่ง
น้อยอย่ากวน
สองถึงสิบสองมันท่องได้หมดเลย
อะไร
เดี๋ยวอ่ะ
อ่ะ
คุณย่า
แต่
เดี๋ยวจะหาว่าคุณแม่ไม่เป็นจริงเขาฝึกครูให้ฟังหน่อย
คะ
อ่าแม่สอง
สองหนึ่งสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบ
แม่สอง
อืม
สองหกสองสองเจ็ดสี่สองสิบเป็นยี่สิบสองเจ็ดเอ็ด
สองแปดเดือนนี้
เออสองแปด
สองแปดเป็นยี่สิบสองสองสองเป็นยี่สิบ
ไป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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่
หลาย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 แล้ว
อ๋อก็ยังเป็น pattern อยู่เป็นเหมือน
เอาไปเทิร์นอยู่
อ่า
เป็นเหมือนการอ่านแต่ว่าก็
อ่ะยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
อ่าใช่
หนูวันนี้เอย่ามีความสุขมากเลยค่ะที่ได้แสดงหนังเรือนติวค่ะ
ไม่เข้าใจ เออ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวหนุ่มได้ได้แสดงตอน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 ที่สองต่อนะแต่ว่าหนูต้อง
อืม
ค่ะ
ไปเขียนบทให้พี่ก่อน
อืม
ค่ะ
ตัวที่สี่
อยากจะอยากจะแสดงหนัง
อืม อืม
<laughs> อยากแสดงหนังมากๆ
อะไรเงี้ยชอบ
อ่าฮะ
แล้วมีมีความชอบนี่เดี๋ยวก็ทำให้ได้เอง
แล้วพี่ถ่ายหรือยังคะ
ไอ้ย่าไอ้ย่าท่องภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วก็
อ่าเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อืม
ท่องสุขุนทำเลขอะไรเก่งเนี่ยพี่ก็พาไป
อืมอืม
ไปไปเล่นหนัง
อืมอืม
ดีไหม
แสดงกับแม็กได้ไหม
ได้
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 หนึ่ง
โอ
อืม
แล้วแล้วแม็กเขายิ้มไหม
เคไหม ยิ้มสิ
อืมอืม
หนูก็ยิ้มหนู
อืม
อ่ะ
ด้วย เขายิ้มหนู
ครับ
<laughs> อันนี้คือใช้กัญชามาเนี่ยเฮ้ยสามเดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือตอนเนี้ยตอนนี้ไม่ไม่สอบออนไลน์แล้วหลังจากนี้จะไม่สอบออนไลน์แล้วเพราะเรียนเรียนโรงเรียน
ไม่ไม่ไม่ไปโรงเรียนแล้ว
ไม่สอบเรียนเรียนแน่นอนแล้วฮะเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหลังจากที่
ใช้แล้ว
ค่ะ
สอบแล้วว่าคะแนน ดีขึ้นหรือเปล่า
เออเท่าไหร่เออ
แต่วันนี้หนูเอาบทมาให้พี่นะ
อืม
ครับเดี๋ยวน้องคุณย่าถามจริงๆน้องคุณย่าเรียนรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องค่ะ
อืม
ครูสอนเนี่ยเราเราตั้งใจเรียน
ตอบตรง
ตั้งใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียนเลยใช่ไหมฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าครั้งหน้ามาคะแนนเพิ่ม เดี๋ยวพี่ให้ถ่ายหนังเลย
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ต้องคะแนนเยอะๆนะต้องคะแนนเยอะๆนะ
อืมโอเคไหมตั้งใจเรียนนะ
คะแนนเพิ่มนะ
ต้องเกิน
แล้วคะแนนเพิ่มนะ
ต้องเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
อ่ะต้องเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือเขียนบทมาให้พี่เนี่ยเหรอ
อืม
ใช่
อืม
ไม่ใช่
เขียนบทให้
อืม
อันไหนอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วย
พี่นั่นแหละ <laughs> ตั้งใจเรียนด้วย
อืม
ฝาระวังหล่นนะลูก
เข้าใจไหมเพราะถ้าหนูจะแสดงหนังเนี่ยหนูจะต้องเรียนเก่งด้วย
อืม เข้าใจปะ
เข้าใจไหมครับ
ได้ไหม
เออ
ตาน้องเขาสวยดีเหมือนเขียนตามาเลยอะ ใช่ไหมเหมือน
อืม
เมื่อโอเมื่อก่อนเนี่ยดำ
น้องเขาเขียนตามาเลย เออ
เพราะขาวๆอะที่แบบที่พูดนะฮะ
เมื่อก่อนไม่ค่อยนอน
อืม
ไม่ไม่ได้นอนแล้วก็ภูมิแพ้ขยี้ตา
นอน ใช่
ด
คือเขาภูมิแพ้นี่คือหายใจ
เขียนบทมาให้พี่แล้วกัน
หายใจคือ หายใจไม่สะดวก
อ๋อ
หายใจไม่เต็ม
ำนอนกลนด้วย
ไม่ไม่เต็มจมูก
อืม
อ่ะนอนกลนด้วย
เมื่อก่อนกลนฮะเดี๋ยวนี้
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ตอนนี้
ไม่กลน
นอนกลน
สวัสดีค่
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่
ะ
ใช่เหมือนจมูกเขาหายใจไม่โล่งอ่ะเออ
กลนแล้ว
อ๋อ
เคยไปถ่ายเอ็กซเรย์เหมือนเหมือนเหมือน
สวัส
แล้ว
ลูกชิ้นนะคะ
อ่า
ที่ที่จมูกอะคือหายใจได้ไม่คล่อง
นะ คือ คือพอจมูกตันเขาเริ่มหายใจทางปาก
อ่า
พอปากฟันแห้งปากแห้ง
อ๋อ
หายใจเข้าทางปากด้วยช่วย
อ๋อ
เออเดี๋ยวนี้ไม่เนี่ยปากก็ไม่ค่อยนั่นแหละไม่ค่อยแห้ง
อ๋อพรุ่งนี้เป็น test สอนใช่ไหม
อืม
อันนี้ test หนึ่งอะ
กินปงกินปากก็ไม่มี
ใช่ take หนึ่งอันนี้รู้ด้วยนะเนี่ยรู้ขั้นตอนการถ่ายแต่วิ take หนึ่ง take สองด้วย
แล้วหนูอยากเอาแบบล้างจานแล้วกันค่ะ
แต่เอาบทล้างจานงั้นต้องช่วยแม่ล้างจานบ่อย
เอา
จะได้คล่อง
เดี๋ยวหนูหนูหนูเขียนบทมาให้พี่แล้วกัน
ๆจะได้คล่องๆครับ
ๆอ่าโอเคไม่ต้องพูดซ้ำ
ได้
อืม
แล้วพอแล้วพี่เข้าใจแล้ว
เขียนบทให้พี่
ไม่เป็นไร
อืม
เอาเขียนบทภาษาอังกฤษนะเขียนชื่อตัวเอง